ค่ะนี่ก็เป็นแบบที่แหม่มจะทำนะคะ
ค่ะตอนนี้ก็เริ่มทำนะคะเห็นไหม อ่าไม้นะคะจะอันนี้จะทำเป็นแบบง่ายที่สุดนะคะไม้ที่จะใช้ ก็ จะมีไม้ความสูงอะค่ะความสูงสองอันนะคะ ความสูงแล้วไม้แนวนอนจะใช้สาม สามไม้นะคะเพื่อความแข็งแรงแล้วเดี๋ยวจะมี ไม้ตัวนี้นะคะ ไม้สั้นทำมุมแบบนี้นะคะ สี่มุมเพิ่มความแข็งแรง เสร็จแล้วเราก็จะใส่เน็ตนะคะ ตอนนี้เราก็จะมามัดก่อนนะคะมัดมุม ค่ะแหม่มก็จะใช้ตัวนี้มัดนะคะนี่ค่ะมันก็จะแบบนี่ค่ะงอไปงอมาแบบนี้มัดง่ายแล้วก็มีความแน่นนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ลวดอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะต้องกะระยะนะคะวัดขนาดให้เท่ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวเน็ตเราจะออกมาไม่เท่ากันนะคะต้องมาร์กก่อนแล้วก็มัดค่ะ แนะนำให้มัดมุมก่อนนะคะทั้งสี่มุมก่อนนะคะแล้วเราถึงจะมัดตรงกลางนะคะ อืมกองเชียร์เสียงดังเลยนี่ก็เป็นวิธีมัดลวดนะคะ มา ไอหมา ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะใส่เน็ตเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะยกไปไว้ที่หน้าต่างแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะก็จะตั้งไว้ตรงนี้นะคะก็จะกันแดดได้ด้วยค่ะ ค่ะก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะก็เหลือปลูกมะระนะคะปลูกบวบค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ